ถามสุดซอย
หลังจากที่ดีเจมะตูมออกมาประกาศพี่เอิร์กฮะบอกว่า <laughs> ตัวเองเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็เขาก็สาวต้นตอไทม์ไลน์แล้วก็ไปเจอว่ามีต้นตอมาจากปาร์ตี้วันเกิดใช่ไหม
อืม อ่าใช่
เออทีนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของโควิดเขาก็เริ่มไปคุยแล้วประวัติเนี่ยคือปกติถ้ามีเรื่องดราม่าในโลกโซเชียลปั๊บจะโดนขุดหมดเลยฮะที่ผ่านมาทุกอย่าง
ดราม่าอะไรอ่ะ อ๋อ ทุกอย่าง ตั้งแต่ต้นตระกูลลูกใครมีพี่น้องกี่คนเรียนโรงเรียนไหน
<laughs> ใช่ เออ ใช่
อายุเท่าไหร่โกงอายุหรือเปล่าอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อืม ทุกอย่างขุดหมดเลยแล้วล่าสุดเนี่ยดีเจมะตูมปรากฏว่าไปเจอเรื่องดราม่าเพราะว่าในประวัติของดีเจมะตูมเนี่ยบอกว่าจบปริญญาตรีอักษรศาสตร์เอกภาษาเยอรมันของมหาวิทยาลัยศิลปากร
อืมใช่ใช่
ทีนี้ชาวเน็ตที่เขาเรียนอยู่ที่นี่เขาก็ตั้งข้อสงสัยไงว่าเอ๊ะดีเจมะตูมจบอักษรรุ่นไหนอะทำไมไม่เคยเจอเออ
ค่ะ หรอ อ่าจริงหรือเปล่าจบจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
นั่นนะสิทำไมประวัติถึงบอกว่าจบอักษรที่ศิลปากรแต่ว่าเนี่ยเขาก็พิมพ์มาเต็มหมดเลยนะว่ารุ่นไหนเหรอครับไม่เคยเจอเลยจนทำให้แฮชแท็กดีเจมะตูมมันขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อีกรอบหนึ่งครับพี่เอิร์ก
ไม่แต่เขารุ่นเดียวกันเหรอเขาถึงรู้และไม่รู้ว่าเรียนหรือไม่เรียนมันต้องเป็นรุ่นเดียวกันนะขนาดรุ่นเดียวกันเอางี้ยังจำไม่ค่อยจะได้เลยว่าปะ
เออ ใช่ ไม่รู้จักทุกคนแน่ๆอืม
ใช่เพราะว่าต้องบอกว่าเราบางทีอย่างยิ่งระดับมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยมันก็จะมีเลือกเรียนวิชาลงที่ไม่เหมือน่กัน
ครับ ใช อืม
ดังนั้นเนี่ยไอ้ประเภทที่จะต้องเจอหน้ากันครบในคณะเดียวกันไม่ง่ายนะคะ
ไม่ง่าย
ถามถามเอิร์กเอิร์กยังจำเออไม่รู้อะค่ะบางคนเรียนคณะเดียวกับเราปีเดียวกับเราเรายังไม่เคยเจอเลยก็มี
เออ ใช่อย่างบางทีพี่เอิร์กเจอคนในวงการมาคุยกันอ้าวรุ่นเดียวกันเหรอก็มีเยอะแยะไปเออ
เออใช่ ถูกแต่ว่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่พี่เจอก็คือว่าเขาจะเป็นรุ่นน้องแต่เราคิดว่าเป็นรุ่นพี่เอ้ยไม่ใช่พูดเล่น
อ๋อ <laughs> ครับอืม
<laughs> อะไรอย่างนั้นมากกว่าเนอะก็แหมช่วงนี้เห็นใจเขานะดราม่าทุกเรื่องเหมือนกัน
ใช่ อืมดราม่าในโลกโซเชียลมันมาแรงแต่ว่ามันก็ไปไวเหมือนกันนะพี่เอิร์กแป๊บเดียว
เขา อยู่โรงพยาบาลก็ยังไม่ละละเว้นเลยเนอะอะยังไงก็หายเร็วๆนะจ๊ะ
<laughs> เออครับ อืม
ถามสุดซอย